สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ
ภาษาไทยไม่ยากอย่างที่คุณคิด
ดิฉันเพชรศิริพนาบุญกรสกุลค่ะ
และดิฉันธีรดาก้อนทองค่ะ พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนี้ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับ
คำที่มักเขียนผิดในชีวิตประจำวัน
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ คนไทยส่วนใหญ่มักเขียนหรือสะกดคำในภาษาไทยผิดค่ะ เพราะอะไรคะใบเตย
อ๋อ ก็เพราะว่าในปัจจุบันนะคะ เรามีเทคโนโลยีมากมายเลยค่ะ เข้ามาทำให้เรานะคะอาจอ่านหนังสือน้อยลง หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรานั้นไม่ค่อยได้ฝึกเขียนค่ะ
โอ้โห เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ งั้นเราไปพบกันในช่วงตามรอยภาษาไทยค่ะ
มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในช่วงตามรอยภาษาไทยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราจะทำการสำรวจวัยรุ่นของโรงเรียนวิทยานุกูลนารีค่ะ ว่าจะสามารถสะกดคำได้ถูกต้องหรือไม่ค่ะ
งั้นไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย เราจะไปสำรวจเพื่อนกลุ่มนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อธนบุญคำโฉมครับ
แล้วคุณล่ะคะ
ชื่อจิรวัตรบรรณาครับ
ค่ะ คุณธนบูรณ์คำโฉมกับคุณจิรวัฒน์วรรณานะคะ คือพวกเราสองคนเนี่ยมาจากรายการภาษาไทยไม่ยากอย่างที่คุณคิดเลยนะคะ คือเรามาทำการสำรวจนะคะว่าเพื่อนๆชาววิทยานุกูลนารีนะคะ มีความเข้าใจในการสะกดหรือว่าเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องหรือไม่นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราอยากจะสัมภาษณ์คุณธนบูรณ์นะคะว่า กระบังลมสะกดอย่างไรคะ
กอไก่รอเรือสระอะ บอใบไม้ไม้หันอากาศงองู ลอลิงมอม้า
ค่ะ แล้วก็เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรคะ
กระบังลมนะคะ กระบังลมไม่มีรอเรือค่ะ กระบังลมสะกดด้วยกอไก่สระอะบอใบไม้ไม้หันอากาศงองูลอลิงมอม้าค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณจิรวัฒน์วรรณาค่ะ เราอยากจะให้คุณสะกดคำว่า ไต้ฝุ่นค่ะ
สระไอไม้ม้วน ตอเต่า ฝอฝา สระอุ ไม้เอก นอหนูครับ
ผิดนะคะ คำตอบที่ถูกต้องของไต้ฝุ่นนะคะ ต้องใช้ไม้มาลัยนะคะ แล้วก็ต่อเต่าเนี่ยมีไม้โทด้วยนะคะ ค่ะ
เพื่อนคนต่อไปกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ
ค่ะ
ปะ มา มึงจะให้กูทำไงเดี๋ยวเฮ้ยวัน
เจอแล้วค่ะ คนนี้ไง
กำลังเล่นเกมอยู่เลย
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกียรติพล พุ่มมงคลครับ
ค่ะคุณเกียรติพลพุทธมงคลนะคะ พวกเราสองคนเนี่ยมาจากรายการภาษาไทยไม่ยากอย่างที่คุณคิดเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการสำรวจว่าเพื่อนๆชาววิทยานุกูลนารีเนี่ยแต่ละคนนะคะ มีความรู้ในการสะกดคำหรือว่าเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องหรือไม่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราอยากจะให้คุณเกียรติพลค่ะสะกดคำว่าใช้เท้าค่ะ
หอหีบสระอัว สระไอไม้บรรลัยชอช้างทอทหารสระเอาไม้โท
ค่ะ เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ คุณเกียรติพลคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรคะ
คำตอบที่ห้องหัวไชเท้านะคะ เป็นหอหีบสระอัวสายไม้มลายชอช้าง แล้วก็ต้องมีไม้โทด้วยนะคะ แล้วก็คำว่าเท้าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณเกียรติพลมากเลยนะคะ ไปกลุ่ม
ค่ะแล้วเราก็ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกลุ่มสุดท้ายกันดีกว่านะคะว่าจะสะกดถูกหรือเปล่า
ไปกันเลยค่ะ
เร็วๆ อย่าเดินเร็ว
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อจิวครับ
ค่ะ
ชื่อเอิร์ธครับ
ค่ะ คุณเอิร์ธกับคุณจิวคะ พวกเรานะคะมาจากรายการภาษาไทยไม่ยากอย่างที่คุณคิดนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำการสำรวจเพื่อนๆชาววิทยานุกูลนารีกันนะคะ ว่าจะมีความรู้ในการเกี่ยวกับ
การสะกดคำในภาษาไทย
การสะกดคำหรือว่าการเขียนภาษาไทยได้ถูกต้องหรือไม่ค่ะ คุณจิวก่อนเลยนะคะ เราอยากจะให้คุณจิวสะกดคำว่า ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อฝรั่งเศสเหรอครับฝอฝารอเรือไม้หันอากาศไม้เอกงองูสระเอสอศาลาสอเสือครับ
เย้เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ต่อมาคุณเอิร์ธนะคะ อยากจะให้คุณเอิร์ธสะกดคำว่า เยอรมนีค่ะ
เยอรมนีค่ะ
ก็สำหรับเยอรมนีก็ ก็น่าจะสระเอ ยอยักษ์ ออะ รอเรือ มอม้า นอหนู แล้วก็สระอีครับ
ค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
คำตอบที่ถูกต้องนะคะ
เก่งมากเล
ค่ะ ขอบคุณคุณจิวแล้วก็คุณเอิร์ธมากนะคะ
ยขอบคุณ
ครับ
ที่เราไปสัมภาษณ์นะ มีแต่คนตอบผิดน่ะ
จริงด้วยตอบถูกแค่ไม่กี่คนเอง
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็ไปชมตัวอย่างคำที่มักเขียนผิดในภาษาไทยกันเลยค่ะ
ในช่วง
สรุปสาระน่ารู้
สรุปสาระน่ารู้ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนคงได้รับความรู้จากรายการเราไปเยอะกันเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายนะคะ เพนสิริที่รายการของเรานั้นได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย